สวัสดีครับผมมันทินกับ Channel feelthai ใน YouTube ร้านปากหม้อโรบอทนะครับรับรองโดยหอการค้าอุบล มาชิมกันครับ ปากหม้อโรบอท นี่มี กระยอสดนะครับ ปอบด้วยสดแบบเวียดนาม
อ๋อ เอา เอาแบบเนี้ยหนูเอาแบบนี้ก่อน
ใส่จาน
ใส่จานจ้ะ
จาน
ขายอันเท่าใดครับเนี่ย
นะ
ฮะ ห่อหนึ่งขายเท่าใดครับเนี่ย
ตัวนี้ไข่สามหานิ่มสามสิบจ้ะ
สามสิบสามห้าแบบกรอบนะครับ
กรอบสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบ
เอานิ่มธรรมดาก่อนลูกค้านิ่มธรรมดา
ก็
เอากระลา
แบบนิ่มนี่
กระดาษ
สามสิบสามห้าครับกรอบสี่สิบครับ
เอานิ่มใส่ไข่
กำลังทำครับ ยอสดนี้ขายเท่าใดครับ
เมียงสดจ้ะตัวนั้นสามสิบบาทจ้ะ
สามสิบนะที่นี่เขาเรียกเมี่ยงนะมีเรียกหลายแบบ
ตัวนั้นเป็นเมียงสดจ้ะ
เมี่ยงสดเหรอครับ
อืม นี่ครับมาดูเขาทำกัน โอ้นี่แบบไข่นะฮะ นี่แบบกรอบก็จะมีมาโปะครับ เคยเห็นคล้ายๆอย่างนี้ที่นครพนมนะฮะ
ตัวเป็นหมูหยอดิเนาะ
เออเดี๋ยวน้อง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  นี่แบบ อันนี้เป็นแบบไข่ครับ นี่ครับเป็นแบบสดนะฮะ เหมือนแบบกรอบครับ อันนู้นแบบไข่ อันนู้นเป็นเมี่ยงนะครับหรือบางที่เขาเรียกกระยอ อยู่ในซอยตรงข้ามสาธารณสุขอำเภอเมืองอุบลนะครับ เข้ามา ปากช่องเอ้ยปากหม้อโรบอทนะครับ อยู่เยื้องๆกับร้านมินตาอาหารเวียดนามนะฮะ ครับ มา
ชาเขียว
ก็เป็นแบบทั้งนิ่มและกรอบในตัวเดียวกันครับ กรอบดีครับแป้งข้างนอกหอมหอมงา นี่ครับเป็นรวมอยู่ข้างใน นี่ครับ อืม ชอบครับ อัดผักมาอะไรนั่นเลยฮะ อุ้ย ดึงไหมหลุด มันหลุดครับต้องใช้มือจับ อืม ดูลีลาครับ นี่คือที่มาของคำว่าโรบอทครับ คือ ทำเร็วครับ
เดี๋ยวบอได้เดี๋ยวว่ายน้องหนาก็ก็ได้ค่ะที่หน่อยว่ายตั้งตัวอยู่ก็จะได้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไม่ตาย
นี่ครับเขาจะทำเร็วๆนะครับ เป็นลีลานะครับเลยขึ้นชื่อว่า ร้านปากหม้อโรบอท
เอาเอาแบบที่เป็นเลยค่ะ คือตัวจริง
นี่ครับทำเร็วมาก ในความเร็วปกติครับ เหมือนกับว่า เร่งความเร็วเลยนะครับ
เตรียมเตรียมหมูยอให้หมดแล้วค่ะที่ใส่ เตรียมถ้วยก็เสร็จ
นี่ผมตั้งความเร็วปกตินะ feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ